สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปุ๊กลุกพาเพลินนะคะ วันนี้เนาะเราจะพามาดู สวนหลังบ้าน มาดูกันว่ามีอะไร นี่ อันนี้เป็นส้มโอนะคะ ส้มโอปลูกไว้2ต้นอยู่หลังบ้านดกมาก นี่เดี๋ยวให้ดูเพื่อนๆดูลูก อันนี้ดอก นี่ ดกมากแต่ว่าก็ไม่ค่อยติดลูกเท่าไหร่ค่ะ ก็ร่วง ทิ้งเยอะอยู่ นี่ ลูกเล็กๆ อาจจะเป็นเพราะว่า ลูกดกเกิน เกี่ยวไหมคะ ลูกเขาจะไม่โต มันจะลูกเล็กๆ ลูกไม่ใหญ่ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่คนที่ช่วยติดตาม ช่องน้องใหม่แม่ปุ๊กลุกด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะ บ๊ายบาย